ชาชาวอดกันตนนีเนาะมึงก็พัดที่บุเวโกกันนะตนี้เน่ยตอนนีะแลมึงเลนจะโบิโดแล้วมึงเลตอนนี้ด้ป่ะแกจะอ้วเลยจะพัดท่ตโรบิโลเนาอแกจะอวอรดอาเพือเดมึงก็เดินเนาะมึงก็พียบเแกตเวโกกันดินาเดินบับหน้าเจนเลยอดอ bú mình đi nhà nó mà tỏ nhà để ta ra hắc kỳ bàn nó, cái là bố về để bỏ tì nó, bỏ tì phu cha ba nó, rồi tra ô thế, tra ba cô trả lại, nó phốt à? Hả? Ba cô về, gần về nó. ta ni nhà được bẻ hai lái số đó nó, bẻ u lê hi lề bộ đó nó, số lê hi lề nó, à? là về lo bùi lo nó yếu bây giờ <coughs> cái gì đó mà hi <coughs> được này đã thôi hi chờ <coughs> cô này thì à có được cái này qua ta lưu ta chụp chụp luôn này nó anh về à về cái cái mẹ này nó về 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 là cô mô tha cô mô tha cô mô tha về nó chữ tha bà để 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 khiến kinh mẹ bà nói ta nhìn nhà để vừa lái xô nó khai giờ lò video là mọi giờ về lò này đi bà mò à về 50 quả lò này thì video tất ca khai để ba ghi rồi nó เดี๋ยวให้ไล่ไไทท้าโซโลนะได้หนึ่งเงี้กดดีกว่านะกว่าไปฮีเลยอดจะฮีหน่อยโอ้เลยตีกล่าวว่ากล้าหน่อยแล้วก็เจอหลายใช่บัเดือโคยบัดเดือะกียบแดดดกว่าน้อยฮีเลยว่ยาจหลล้วเดี๋ยวมือกันเดีหน่อยพอบาตาหนอวีดีโออามั้งเราะกยเปโทรตาข่ะ าจจะเคลียดกวาเลยนลวเนาะเราจการการเนหน้าที่จะชีพได้หรอบ้านนี้บ้าวัดโอ้เปิไม่ได้โควาบันเนาะสายยาลมมาเนาะว่าจะมมาบ้าวัดเปิดดาวโหลดนี้เนี่ยตอนนี้นอการเนาะจะเลยอเล่ยใสไอนี้ายยาลมมาจ่นี่เนาะกดดกว่แค่แบบอแล้วเอาตัลบุิเนาะอุมคก็กดก qua bây giờ ca ghi đó mãi là nó trai nhà ta đã chu hà nhà để ta gơ ta lô để dùm mưa lỗ à về nhà tụ nói ta lô bùi loi ta lô để dùm mưa à về lo thêm mưa nói <laughs> có đi <laughs> cô gái <laughs> thêm lo cái chợ khu để khai được lo pa thêm mưa nói giờ đã giờ cái lô tăng mua ca này nó lên giờ ลกสืมือในอไปเดีงานจะพารตี้เนาะเมื่อแลวีทีเจออย่างานเมื่อวีตอนนี้เดเลกจะคดดเนาะมือหารอแค่บัดดอนลยเจนารีเร่เลยกว่าทุพชอโพด่าไปบกพ่อแกลี่ว่าจะมึงให้พ่อแกชาโพลีหน่อยตดนนี้งานเดปนหน้าไกี่น่อยเป็นหน้ากี่บ้า đã nhà để lực cho để ta gỡ đó má là mà được của cô, cô đi cô gà cái đời hết, lò video là nó mới lò trên đi bà เอองูมอดก็ได้ก็แต่ตอนนี้เดอเลืกจะขุดเดนอไปควาบุ๊แต่ยิ่มอง่าดิเพลอกกัคือล้บ้านนนปพวกปลีเลืกจะขคดเดนอบ้านนนละท่อเลกโยกต่ตอนนี้เดอโควิดกูยนท้อเนาะเลกบอกกูเดนยแต่ยิ่งมาว่าบ้เพลอกกคือแล้ว กุมารุโกกดิโกกันะตาปลาุเนาะที่อเลเดีเรากินอะไไแล้ทุเลโกเนี่ยท่านุเลโคทุเลโคอะบดดที่อคกุมารุโกเอาแกดิโกกันนะตอนน้นี่เดีปกไล่สดไปอีหลาเนาะกอลยเหกกอลึกหเลึกหิดิกโกกนเนาะวันนีครับปกันไล์สดไปอีหลเนาะ